สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ก็คือเสียงของคนที่ไม่สบายนะจ๊ะ เสียงอาจจะฟังดูอู้อี้อู้อี้หน่อยก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ หน้าตาอาจจะเซ่อโทรมหน่อยก็ต้องขออภัยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ฟื้นจากอาการนอนซมแล้วใช่ไหม ก็เลยต้องตื่นมาทำงานหาเงิน งานที่ทำคืออะไร คือวันนี้เป็นงานที่ต้องทำคือเป็นงานทำดอกไม้นะจ๊ะสำหรับทำ cake แต่งงานในวันศุกร์เสาร์นี้นะจ๊ะวันเสาร์นี้ต้องเอาไปส่งลูกค้าแล้วก็เลยต้องทำดอกไม้ไว้ก่อนนะจ๊ะ ธีมงานของเขาเป็นไม่ใช่ธีมงานของเขาธีมของ cake นะคะลูกค้าสั่งเป็นธีมขาวดำนะใบไม้มันก็เลยเป็นสีดำนะอันนี้ก็คือดอกไม้แต่ว่ายังทำไม่เสร็จหรอกอันนี้คือดอกกุหลาบนะจ๊ะ นะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จก็เดี๋ยวจะต้องไปทำให้เสร็จจะได้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำอย่างอื่นต่อไปนะจ๊ะ โอเคก็นี่แหละนะมาอัปเดตสถานะให้ดูนะจ๊ะว่า ไม่สบายนอนซมไปก็อาการก็ ดีขึ้นดีขึ้นนะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมาออดแอดออดแอดให้ดูแน่นอนนะจ๊ะโอเคไปก่อนละสวัสดีค่ะ